แสดงดูหนังมาราธอน3เรื่องรวดครับทั้งวันครับไม่เป็นอันทำอะไรแล้ววันนี้ชีวิต spoil นิดนึง <laughs> น้ำตาไหล อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าจะให้จัดอันดับนะครับก็คือ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการ ใจอารี่ VLOG ทางช่อง ใจอารี่และ108 แชร์นะครับวันนี้เราจะไปดูหนังมาราธอนเย้ ดูฟรีนะครับ3เรื่องรวดนะก็คือว่า โควิดมันมาแล้วนะทุกคนแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมาแบบ เท่ากับที่มันเคยแย่ที่สุดในประเทศไทยก็คือโรงหนังปิดนะครับดังนั้นเนี่ยเราอยากทำอะไรให้รีบทำนะครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราคิดว่าอยากทำมากก็คือการไปดูหนัง3เรื่องรวดนะครับได้แก่นะเรื่องอีหล่าเอ้ยนะครับอีเรียมซิ่งเนาะอีเรียมซิ่งนี่ล่าสุดรายได้ทะลุ170ล้านแล้วนะครับถ้าไม่ผิดนะแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่3ธันวาปี63นะเรื่องอ้ายคนหล่อลวงนะครับโอ้โหเมื่อวานใครได้ดู โหนกระแสบ้างโอ้ยทำแบบว่า <laughs> ต้มคนดูมากมากเลยนะแต่ว่าเราก็แอบคิดอยู่นะว่าเอ้ยทำไมพล็อตเรื่องมันคล้ายกับไอ้คนหล่อลวงจังเลยว่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าใช่จริงๆด้วยนะฮะเปิดถอดหน้ากากออกมาปรากฏว่าเป็นณเดชน์จ้าเราดูฟรีนะไม่ได้เสียตังค์นะครับคือจะว่าฟรีก็ได้ ไม่ฟรีก็ได้คือ
ก็คือเงินของเรานั่นแหละ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เงินของเราอะไม่รู้เหมือนกัน
มันใช้แต้มบัตรเครดิตนะครับของเครือธนาคารกรุงศรีเนาะในการที่จะแลกตั๋วหนังนะในเครือ เมเจอร์นะครับแต่ว่าโรงหนังที่บ้านเราเนี่ย EGV ป่ะมันเป็นเครือเดียวกันนะแต่ว่า EGV แม่งไม่รับเว้ยเราก็เลย ไม่รับก็ไม่รับก็เดี๋ยวเดินทางนะครับมันก็เลยต้องมีการเริ่มต้นตั้งแต่ในรถนะฮะก็ต้องเดินทางไปต่างอำเภอนะครับไปที่อำเภอเดชอุดมนะแล้วก็หนังเขาก็ห้ามถ่ายนะเนาะ <laughs> อาจจะแอบถ่ายมาหรือเปล่า บ้าเหรอ มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี มันเหมือนแบบการชี้โพรงให้กระรอกนะครับ แต่จริงๆมันก็ถ่ายได้นะ <laughs> ไม่ถ่ายหรอกนะ ก็เดี๋ยวไปถ่ายตอนรับตั๋ว แล้วก็ก่อนเข้าโรงหลังหนังจบอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ จะมาบอกให้ฟังว่าก็เป็นคนชอบดูหนังระดับหนึ่งนะ ถ้าได้ดูฟรีเนี่ย ใครว่างๆ ไม่มีเพื่อนดูหนัง <laughs> ก็ชวนไปดูได้อะไรแบบนี้ อ่ะ เดินทางครับผมไป เดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงพอดีพอดีเลยนะ <laughs> ระยะทาง 50 กิโลเมตรนะครับ ขับรถโคตรช้า ก็ไปรับตั๋วแล้วก็นั่งเล่นนั่งหัวหน้าโรงแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่า หนังเข้า 11:30 เฮ้ย บ้าเหรอ หนังเข้า 11:30 <laughs> ไม่ใช่ 11 โมง แย่แล้วทำอะไรดี ไปหาอะไรกินเนาะ โอเค เดินตรงเข้ามาประตูทางซ้ายนะครับ ประตูทางซ้ายของโลตัส เวลาหันหน้าเข้านะ แล้วก็ตรงเข้ามาเลยก็จะเจอโรงหนังนะครับ มีอยู่2โรงเท่านั้นนะ วิธีรับตั๋วนะครับ จริงๆเราก็เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะ แต่ว่าก็ทำอีกก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำรายการเสร็จมันจะมีอันนี้ออกมาให้ใช่ปะ มันก็จะเซฟกลับเข้าระบบโดยอัตโนมัตินะครับ ต้องย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับมาจนถึงหน้าเนี่ยครับ แล้วก็เลือกรับบัตรชมภาพยนตร์ เสร็จแล้วก็เลือก QR code แล้วเราก็เอาเน็ตให้เครื่องมันสแกน เสร็จแล้ว ก็จะมีบัตรออกมา ไหนล่ะ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะรับ3เรื่องเลยนะครับ มันจะหายเปล่าวะ รับ3เรื่องเลยแล้วกัน จะได้เอาออกมาถ่ายรูปเก๋ๆ
สวัสดีครับ ผมณเดชน์นะครับ วันที่3ธันวานี้ว่างไหมครับ ผมอยากชวนไปดูหนังด้วยกันหน่อย พอดีมันเป็นหนังตลกนะครับ ก็เลยอยากให้คุณไปดูแล้ว
ตัวนี้อันที่2
สี่โรแมนติกผมจะได้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไปดูหนังให้ผมนะครับ นี่อยากพูดชื่อหนังเนี่ยเริ่มสับสนแล้วนะ คนหล่อลวง3 ธันวาคมนี้ไปดูกันในโรง
เดี๋ยวเราลองสแกนซ้ำดูดิ
ไอ้ที่สแกนไปแล้วนะครับ มันจะบอกว่าอะไร มันเงียบไปเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็ฉลาดอยู่ครับผม โอเค ได้ออกมาแล้ว
แสดงดูหนังมาราธอน 3 เรื่องรวดครับทั้งวันครับ ไม่เป็นอันทำอะไรแล้ววันนี้ชีวิต
ฆ่าเวลานะครับ ทำงานรอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงจ้า ไปหาอะไรกินดีไหมเนี่ย อยู่ในพื้นที่ที่กำลังพัฒนาก็จะดีนะครับ คือจะมี Wi-Fi แต่ว่าคนก็จะไม่เยอะ ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใคร นี่ถ้าเป็น Wi-Fi ฟรีในเมืองนะ โอ้โห ไม่ต้องหวังเลย <laughs> ว่าจะแบบ ได้ใช้นะ อันนี้อยู่เมเจอร์นะครับ มี Wi-Fi ฟรีสำหรับลูกค้าทั่วไปเนี่ย เข้าใช้งานต่อครั้งได้ 30 นาทีนะครับสำหรับคนที่แบบมี อะไรนะ M card ใช่ปะก็จะได้ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็จะแบบดีดออกแล้วก็เข้าใหม่
เรื่องแรกครับ ไป
ที่ชื่อธีรมนคนน่ารัก
ซึ่งเธอเป็นลูกสาวของสมรักคำ เลยนะ ไม่ ยอมให้น้องคืนเคียงข้างโดนเจ้าคุกคามตั้งรักเดิม
อ่ะเรื่องแรกจบแล้วนะครับ เวลาพอดีเป๊ะ เกินมา2 นาทีแล้วไม่มีเวลาไปกินข้าวเลยอ่ะ เอ้ยแอบซึ้งนะ spoil นิดนึง <laughs> น้ำตาไหล จบแล้วครับผมเรื่องที่2นะฮะ <laughs> เรายังมีเวลาอีก10 นาทีจริงๆมากกว่านั้นด้วยเนาะเพราะว่า มันจะมีช่วงเวลาของการฉายหนังตัวอย่างอยู่นะครับ ซึ่งเราดูไป2 รอบแล้วมันเหมือนกันเลย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบกลับมาดูนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราขอไปชาร์จพลังก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้แบบ กิน main course เลยนะฮะ หิวข้าว ดูหนังมาราธอนเนี่ย เหลืออีกเรื่องหนึ่งนะ บ่าย 4 ครึ่งแล้วครับ ต้องรีบแล้วครับทุกคน อิ่มแล้วครับไปเรื่องสุดท้าย <laughs> ตาแฉะ อ่ะ จบแล้วนะครับ โอ้โห มาตั้งแต่ยังไม่มืดจนมืด <laughs> กับการดูหนังแบบมาราธอนนะครับ 3 เรื่องรวดครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าจะให้จัดอันดับนะครับ ก็คือ อ้ายคนหล่อลวงอันดับ 1เนาะ สำหรับเรานะ อันดับ 2 ก็คืออีหล่าเอ๋ยนะครับ น่าแปลกใจว่าทำไมถึงไม่เป็นกระแสเนาะ แล้วก็อันดับ 3 นะครับ ที่ค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงก็คือ อีเรียมซิ่งนะครับ โอ้ มันเป็นไปได้ยังไงว่า 170 ล้านเนี่ย คือแบบว่า ทำข่าวขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ มันก็มีความตลกแหละเนาะ แล้วก็หลักๆก็คือดารานะครับ ที่อาจจะ ดังกว่านะ พูดตรงๆนะ แล้วก็แบบการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่า Workpoint จะมีส่วนเข้ามาแบบ ช่วยโปรโมทนั่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่ามันก็มีข้อคิดด้วยนะ เรื่องของแบบครอบครัวการดูแล ลูก อบรมสั่งสอนการ ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกในกรณีที่แบบว่ามีลูกหลายๆคนอะไรแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้นแหละนะฮะ โอเค ก็สามารถทำได้นะ <laughs> ดูหนัง 3 เรื่องรวดใน 1 วันนะฮะ ซึ่งมันจะแบบว่าพอดีพอดีมากเลยนะ ตอนที่จองตั๋วเมื่อเช้าเนี่ย เราก็ค่อนข้างที่จะรีบเนาะ แล้วก็ไม่ได้ดูว่าหนังแต่ละเรื่องอ่ะมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้คำนวณว่า เอ้ย มันจะไม่แบบว่า intersect กันนะ มันจะไม่ซ้อนทับกันช่วงเวลาของมันอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่ามันแบบพอดีพอดีเลยนะ <laughs> คือมันมีน้อยโรงด้วยนะ มันมีแค่2โรงใช่ป่ะ เราดังนั้นเนี่ย การ run หนังของมันจะค่อนข้างไม่ชนกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะ เป็นประโยชน์อยู่เนาะ ก็อาจจะกระตุ้นให้กับเพื่อนๆที่แบบว่า เอ้ย ยังแบบ ใช้ชีวิตไม่เต็มที่ เพราะอาจจะอะไรล่ะ อาจจะแบบประหยัดเงินนะ หรือว่าอาจจะรู้สึกกลัวกังวลเกี่ยวกับโควิดนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะ ณ วันนี้ที่นี่นะครับ ก็คือที่อุบลใต้เนี่ยนะครับ มันยังไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่นะฮะ ก็รีบออกมาใช้ชีวิตกันนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ ก่อนที่มันจะแบบมาระลอก2นะ เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็มากันหมดแล้วใช่ไหมครับ เอาจริงๆประเทศอื่นเขาไม่เคยซาลงเลยนะ แต่ของเราก็โชคดีนิดนึงนะครับ ที่มันมีแบบช่วงหนึ่งมันซาไปหน่อยนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์ แค่ Subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มืดๆหน่อยนะ เพราะว่า กล้องมันแบบหลอยถ้วยนะฮะ แต่ว่าก็โอเคแล้ว น่าจะพอดูได้ครับ ไปไปไป แยกแยก